สารคดี ตอนการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กปฐมวัย เด็กเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีความสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ จึงสมควรที่จะได้รับการดูแลปกป้อง และพัฒนาให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญา มิติทางด้านอารมณ์ คือความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญยิ่ง ที่พ่อแม่ผู้ปกครอง ครู หรือผู้ดูแลเด็ก ควรให้ความสำคัญในการพัฒนาและสร้างเสริมให้ดียิ่งขึ้น เพราะถือเป็นรากฐานของชีวิตที่จะทำให้เด็กในวันนี้ ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ประสบความสำเร็จในการเรียนและการทำงาน รวมทั้งการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นางสาวพรพิมลบุญเรือน นักวิชาการศึกษาชำนาญการ และนางเยาวลักษณ์พรหมรารักษ์ครูผู้ดูแลเด็กประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลนาหอ ได้ให้ข้อมูลกับทางทีมงานว่า
เด็กปฐมวัยก็คือเด็กที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงไม่เกิน5ขวบค่ะ แล้วก็ไม่ถึง6ขวบนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญค่ะ ที่เด็กจะมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการอย่างรวดเร็วค่ะ ทั้งทางร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และบุคลิกภาพค่ะ
เรื่องของความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องใหม่ อยากจะให้อธิบายตรงนี้หน่อยครับ
คือความสามารถในการรับรู้ของเด็กนะคะ ก็จะมีการเข้าใจตัวเองจัดการตัวเอง แล้วก็แสดงออกทางอารมณ์ของตนเอง ในกลุ่มเพื่อนฝูง กลุ่มครอบครัว กลุ่มคุณครู แล้วก็คนภายนอกเขาก็จะแสดงออกแต่ละกลุ่มอย่างเหมาะสมอะค่ะ
เราจะดูยังไงว่าเด็กคนนี้มีความฉลาดทางอารมณ์มากน้อยขนาดไหน
แต่ละคนก็จะมีความฉลาดทางอารมณ์ไม่เหมือนกัน เด็กบางคนก็แบบอารมณ์ดี มีจิตใจร่าเริงแจ่มใสค่ะ แต่บางคนนี่ ดูแลยากมากค่ะ
จะค่อนข้างที่จะงอแงค่ะ
เราต้อง แงค่ะ
ถ้ามาถึงโรงเรียน
เราต้องคอยเอาใจใส่แล้วก็สอบถามเขาเรื่อยอะค่ะ เด็กเป็นยังไง
เรามีวิธีการให้เขาอยู่ร่วมกันในสังคมยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดว่าเขามีความแตกต่างกันมากๆ
คุณครูเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำร่วมกันค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทำได้ทุกคน ค่ะ ที่เล่นด้วยกันในห้องได้ค่ะ
การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ครับ โดยเฉพาะในเด็กปฐมวัยเนี่ย เรา ควรจะมีหลักการมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างครับ
จะมีฝึกทักษะต่างๆค่ะ เช่นการตระหนักรู้ในการจัดการอารมณ์ของตัวเอง การสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราสร้างความปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในกลุ่มหรือกับครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การพัฒนาทุกด้านนะคะก็คือจากการเล่นค่ะ
การเล่นด้วยกันการรวมกลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถาบันหลักในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กได้แก่ครอบครัว และบุคคลสำคัญที่จะสร้างความฉลาดทางอารมณ์ให้แก่ลูก คือพ่อแม่ ด้วยวิธีการเลี้ยงดูที่เหมาะสม และการเป็นแบบอย่างที่ดี แต่พ่อแม่และผู้ปกครองจำนวนมาก ขาดความรู้และทักษะในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์แก่ลูก หรือมีความเชื่อ ความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องในการเลี้ยงดูลูก ปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรคในการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์แก่ลูก มีอะไรที่จะแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองสำหรับเด็กๆ เรื่องของการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์บ้างครับ
ไม่ให้เขามีอารมณ์เชิงลบค่ะครูกับผู้ปกครองต้องเป็นแนวเดียวกันค่ะ
คุณครูก็ออกเยี่ยมบ้านค่ะเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับเด็กๆค่ะคุณครูก็จะแนะนำผู้ปกครองค่ะอย่างเช่นเด็กบางคนนะคะชอบทำร้ายเพื่อนชอบ
อารมณ์รุนแรงอย่างเงี้ยค่ะแบบขว้างปาของเล่นใส่เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
รุนแรงเนี้ยค่ะ ชอบใช่ค่ะคุณครูไม่ให้ขว้างก็ขว้างเนี้ยค่ะก็ต้องเราก็คุยกับผู้ปกครองว่าอยู่บ้านเด็กเขาเป็นยังไงให้ผู้ปกครองช่วยดูเนี่ยค่ะ
มีวิธีการจัดการยังไงครับ สมมุติเด็กคนหนึ่งชอบทำร้ายเพื่อนหรือทำลายข้าวของ
คุณครูก็จะใช้คำพูดนี่แหละค่ะก็เด็กเล็กแล้วเนาะเราก็จะไปตีไปอะไรก็ไม่ได้เราก็ต้อง
อธิบายเหตุผลให้เขาฟังว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
ค่อยๆพูดอะค่ะ ค่ะเอกค่ะ ต้อง
อย่างนี้
ใช่ค่ะ
เด็กเขาก็จะฟังค่ะ
ค่ะแล้วก็จะไม่มีเพื่อนเล่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ด้วยเหตุนี้จึงต้องมีการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กตั้งแต่ปฐมวัย อันจะส่งผลให้เด็กไทยเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิต และเติบโตเป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพต่อประเทศชาติต่อไป ทีมงานสวทด่านซ้าย สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1 กรมประชาสัมพันธ์ รายงาน